สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเส้นทอดกรอบและหน้าหมูกันนะคะ อันนี้เส้นที่เราตากแห้งไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาทอด ทอดให้กรอบนะคะ ทอดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ที่เราเอาเส้นไปตากแห้งแล้วก็มาทอดค่ะ น้ำเดือดแล้วแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ ก็ใส่แครอท ก็จะใส่เห็ดหอมลงไปด้วยนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่ กวางตุ้งฮ่องกงลงไปนะคะ ปรุงรสนะคะ แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ ใส่ซอสหอยลงไปนะคะ หอมมากเลย ใส่ผงปรุงรสหน่อยนะคะ ได้แล้วเดี๋ยวเรามาใส่แป้งที่เรา ผสมไว้นะคะ เดี๋ยวเราทำส่วนผสมแป้งแป้งของราดหน้าก่อนนะคะ อันนี้เราใส่ น้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวไว้นะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วย เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่แป้งมัน แล้วเราก็จะคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันแล้วแป้งมันของน้ำราดหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะใส่แป้งลงไป ใส่แป้งไปแล้วก็ประมาณนี้นะคะ หอมน่าทานมากเลย ตักใส่ถ้วยนะคะ ได้แล้วค่ะ น้ำราดหน้า มาทานด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันในช่องกินเที่ยวกะเกรซมากินเส้นใหญ่ทอดกรอบราดหน้าด้วยกันค่ะ
ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ
ฟูฟ่องมากเลยค่ะเส้นใหญ่ทอดกรอบเอาอะไรใส่ก่อน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เอาเครื่อง
<laughs> ก็ตักตักน้ำราดหน้าเลย
ต้องเครื่องก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเส้นใหญ่หายกรอบหมดเลย
ใช่ ค่ะ ตักน้ำก่อน ตักให้ปะก่อน
อุ้ยเครื่องแน่นมากค่ะ
<laughs> หอมมากเลย
หอมมาก
ตักอันนี้แล้วก็เอา
โอเคไป
<laughs>
อืมโอเค
เอาคีบทอดกับไอ้เส้นให้ปะก่อน
เส้นใหญ่
<laughs>
ทอดกรอบ
ทอดกรอบ
ตักน้ำราดหน้าแล้วก็จับเส้นกินก็กรอบเดี๋ยวชิมก่อน
เขาเกรียบเลยอะ ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะเนี่ยื
<laughs> อ ม
เออ
รสชาติต้นตำรับอร่อยอยู่แล้ว
อืม <laughs>
เพิ่มก็ได้ เปรี้ยวเผ็ด
เติมได้เลย อ่าโอเค ตักน้ำราดหน้าแล้วก็เอาน้ำราดหน้าใส่ในไอ้เนี้ยเนี่ย
อืม
กินเป็นเหมือนอะไรนะข้าวตังปะ
<laughs> อืม
อืม แบบนี้
หมูร้านนี้แผ่นใหญ่มาก
<laughs> สามแผ่นนี่อิ่มเลย
หมูเป็นสเต็กเลย
<laughs> สามแผ่นนี่อิ่มเลย
<laughs> ใช่ หมูแผ่นเบ้อเร่อเลยร้านนี้ ใครไม่เคยกินต้องลองนะคะ
อืม
เมนูสร้างสรรค์ ไปแข่งเชฟกระทะเหล็กได้เลยนะเนี่ย
<laughs> ต้องตักน้ำซุปแล้วก็กัดอย่างนี้ไปวางกับน้ำมันอ่อนหมด
<laughs> ใช่จะหายกรอบไหม นั่งมาเทิร์นไหมบนเครื่องราดหน้า
อืม
หมูแผ่นใหญ่มาก อือหือ เส้นใหญ่กรอบมาก
กรอบมาก <laughs> ป๋าเป็นไงบ้างอร่อยไหม
กรอบมากค่ะ
อร่อยนะ
เหมือนข้าวเกรียบเลยอ่ะ
อืมแปลกดี
อืม
เคยมีแต่
อืม
ไอ้ เคยกินแต่ราดหน้า มีกรอบ
ใช่ใช่
อันนี้ราดหน้าเส้นใหญ่กรอบ
เป็นเส้นหมี่กับบะหมี่
<laughs> อันนี้ ไอเส้นใหญ่ทอดกรอบไหนๆก็จะส่งท้ายปีหกสามแล้ว <laughs> ถูกรางวัลที่หนึ่งให้ร้องกรี๊ดหน่อย
<laughs>
<laughs> อยากรู้ว่ากรี๊ดนั้นเป็นยังไง
เตรียมเสียงแล้วร้องกรี๊ดเลย เดี๋ยวคืนนี้ซ้อมเลย
<laughs>
ปีใหม่เจอกันสนามบินน้ำฝันเนี่ย อืม อืม
วันที่หนึ่งต้องไปรับ ปีใหม่มาเลยใช่ป่ะ
ก็ กรอบมาก
<laughs>
อืม แปลกดี หมูในราดหน้านุ่มนุ่ม
หมูหมักไว้ก่อนไง
อืม ต้องทำมือยังไงที่แม่ของคนนั้นอะทำมือเลยนะ
<laughs>
อย่างนี้เหรอ
อืมค่ะ ก็ทำได้ก็ทำแบบนี้
เอาไป ลืมแล้ว
เยี่ยมแล้วก็
อืมอ๋อเกียบแบบนี้
<laughs>
สองนิ้วไม่พอ
อืม แล้วก็ปรุงน้ำราดหน้า กลมๆแล้วไม่ต้องเติมอะไรเลย
อืม
<laughs> ถ้าอยากเปรี้ยวอยากเผ็ดก็สามารถเติมได้
ใช่เพิ่มรสชาติอื่น แต่ต้นตำรับอร่อยมากแล้ว กลมกล่อมสุดๆ อืม
กวางตุ้งฮ่องกงนี่หวานดีจังเลยนะ
ค่ะ
หวาน
กินง่ายนุ่ม
อืม ใส่เห็ดสามเห็ดเลยสุขภาพ <laughs> เห็ดกรุบกรุบกรุบ
<laughs> อืม
เห็ดหอมดอกใหญ่จังเลยนะปะนะ
ดอกสวยมากเลยเห็ดหอม
ใช่ แพ็คละห้าสิบห้าบาท
อืม
ดอกใหญ่หลายดอกอยู่
อืม
เคี้ยวกรอบสะท้านฟันเลย <laughs> หมูหมักนุ่มดีจังเลยนะ
อืม นุ่มมากค่ะ
ชิ้นใหญ่มาก <laughs>
ใหญ่มาก เส้นน่ะกรอบนานดีเนาะ ต้องเอาไปตากแดดก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ เอาไปตากแดดให้แห้งก่อนแล้วถึงมาทอด
อ๋อ ฟูขึ้นมาเหมือนข้าวเกรียบเลยเหรอ
ใช่
อืม
แดดจะจัดสองแดดก็แห้งแล้ว
อืม ช้อน น้ำราดหน้า
กัดเส้นแล้วก็เออกินกับน้ำเนี่ยกลมๆ
เอาไหม ง่อย อร่อยครบรสไปอีก ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องกินเที่ยวกะเกรซ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ